มข.จัดงานแถลงข่าวการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2566 เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องสารสิน มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้มีการจัดงานแถลงข่าวการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2566 มีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมข.ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อังคณา บุญยืด คณบดีคณะวิทยาศาสตร์มข.และศาสตราจารย์ดร.ธิดารัตน์ บุญมาศ รองอธิการบดีฝ่ายนวัตกรรมและวิสาหกิจรักษาการผู้อำนวยการศูนย์พิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตขึ้นกล่าวถึงรายละเอียดของกิจกรรม โดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มหาวิทยาลัยขอนแก่น และคณะวิทยาศาสตร์กำหนดจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2566 ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกและคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระหว่างวันที่ 16-18 สิงหาคม 2566 โดยมีหัวข้อการจัดงานหลัก วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต สิ่งแวดล้อมและสังคม BCG หัวข้อย่อย เรียนเล่นงานอาชีพด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และในหัวข้อ Science in Creative Generation วิทยาศาสตร์ในยุคแห่งการสร้างสรรค์และพัฒนาเพื่อสังคม เพื่อเป็นแนวความคิดที่ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์ให้เกิดขึ้นกับน้องๆ เด็กๆ เยาวชนนักเรียน นักศึกษาและประชาชนทั่วไปและผู้สนใจ ได้เข้าใจถึงวิทยาศาสตร์ ต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ทางด้านวิทยาศาสตร์ของคนรุ่นใหม่ เปิดโอกาสให้เด็กๆ และทุกคนได้เรียนรู้ เช่น นิทรรศการภายในงานและฐานกิจกรรมต่างๆ การจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2566 ปีนี้ มีความพิเศษกว่าทุกปีคือ เป็นการร่วมเฉลิมฉลองการครบรอบ 60 ปี การก่อตั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่น 60 ปีแห่งการสร้างสรรค์และพัฒนาเพื่อสังคม ซึ่งปกติทุกปีจะจัดที่ภายในคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นอกจากการจัดนิทรรศการของคณะวิทยาศาสตร์แล้ว มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญความรู้ในทุกๆด้าน จึงได้มีการเชิญชวนให้คณะหน่วยงานต่างๆ ร่วมจัดแสดงนิทรรศการในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติในครั้งนี้ด้วย
ครับสำหรับ กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์เนี่ยปกติ คณะวิทยาศาสตร์ก็จัดอยู่แล้วนะครับแต่เนื่องจากปีนี้ เราจะฉลอง 60 ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราจึงทำให้งานนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นมันมีการเพิ่มกิจกรรมเพิ่มพื้นที่ อะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ เป็นการที่เปิดโอกาสให้เยาวชนนะในนักเรียนนักศึกษานะทั่วภาคตะวันออกเฉียงได้มาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มาร่วมกิจกรรมนี้ ก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่ เป็นกิจกรรมที่ใหญ่มากนะของการเฉลิมฉลอง ซึ่งเราจะจัดตลอดทั้งปีนะตั้งแต่เดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไปจนถึงเดือนพฤษภาปีหน้าจนวันที่เราจะเฉลิมฉลอง วันสถาปนาเนี่ยจะเป็น 25 มกราคมปี 2567 ครับ
ค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของศูนย์พิพิธภัณฑ์และการเรียนรู้ตลอดชีวิตของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในปีนี้นะคะก็ได้รับความร่วมมือจากอพวชนะคะกรมธนารักษ์แล้วก็ในส่วนของปทสผนะคะที่มาร่วมจัดกิจกรรมเพื่อให้งานยิ่งใหญ่ขึ้นนอกจากนี้แล้วเนี่ยจากหน่วยงานภายนอกแล้วเรายังมีจากหน่วยงานภายในนะคะจากทุกคณะที่นำผลงานของนักศึกษาของคณาจารย์ได้มาจัดนิทรรศการและจัดกิจกรรมสำหรับนักศึกษานักเรียนแล้วก็เยาวชนนะคะผู้ปกครองต่างเนี่ยที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะไฮไลท์หลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของ กรมธนารักษ์ที่เอาเหรียญกษาปณ์ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันแล้วก็วิธีการทำความสะอาดเหรียญสมัยใหม่เข้ามาให้ เยาวชนที่สนใจได้เรียนรู้นะคะแล้วที่สำคัญจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยยังไม่เคยเขาเรียกว่าส่องดูพระอาทิตย์นะคะส่องดูพระอาทิตย์ดูดวงดาวอะไรเงี้ยก็เรามีจัดในช่วง 16-18 นี้ค่ะอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่คิดว่าเด็กๆเยาวชนเนี่ย น่าจะสนใจค่าเข้าชม 16-18 เนี่ยก็คือไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะแต่ทุกปีเนี่ยเราคิดค่าใช้จ่ายนะคะแต่ด้วยความที่เราต้องการที่จะให้ เด็กๆเยาวชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้เขาเรียกว่าได้มาเห็นนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยนิทรรศการทางธรรมเขาเรียกว่า พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติการเรียนรู้แบบธรรมชาติหรือวิทยาศาสตร์เนี่ยณปัจจุบันเขาถึงไหนไปถึงไหนแล้วเนี่ยก็เป็นการเปิดโอกาสดังนั้นก็เลย 16-18 เนี่ยก็จะเป็นไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ ปีนี้คณะวิทยาศาสตร์แล้วก็ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งทุกภาคส่วนนะคะ ก็จัดกิจกรรมเต็มที่ค่ะ ร่วมเฉลิมฉลองใน 365 วันนะคะเฉลิมฉลองมหาวิทยาลัยขอนแก่นครบรอบ 60 ปีนะคะ ก็จะมีนิทรรศการ ซึ่งปีนี้นิทรรศการเนี่ยเราเชิญทุกคณะนะคะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะได้มาร่วมนำเสนอผลงานวิจัยนวัตกรรมนะคะที่ใช้วิทยาศาสตร์นี่ค่ะเป็นฐานเนี่ยนำเสนอให้กับน้องๆนักเรียนนะคะได้ชมผลงานทั้งนิทรรศการของสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี รวมถึงด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ปีนี้ก็มาร่วมจัดนิทรรศการร่วมกันค่ะปีนี้เราจัดหลายพื้นที่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ center ใหญ่ก็คือที่ศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกนะคะที่เราเรียกว่าหอการนะคะมีทั้งการแข่งขันด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์นะคะก็ยังมีการแข่งขันในหลายๆรายการนะคะที่ยังจัดที่คณะวิทยาศาสตร์ มีบริเวณ โรงยิมมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะในส่วนของการแข่งขันกระดาษเครื่องบินกระดาษพับนะคะแล้วก็ที่ได้รับความร่วมมือกับทางพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็คืออุทยาน พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แล้วก็ธรรมชาติวิทยาส่วนการจราจรนะคะเราได้รับความร่วมมือกับกองป้องกันและรักษาความปลอดภัยนะคะกำหนดเส้นทางนะคะจะมีป้ายแสดงเส้นทางที่จะไปหอการที่จะไปแข่งขันที่คณะวิทย์นะคะหรือจะไปบริเวณพิพิธภัณฑ์นะคะแล้วก็จุดจอดรถนะคะก็บริเวณหอการซึ่งมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางในการ รับจอดรถในเรื่องของรถบัสนะคะหลายๆส่วนรวมถึงจอดรถบริเวณอาคารพละศึกษาแล้วก็ในสวนเกษตรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยค่ะ ตอนนี้เรามีเว็บไซต์ของคณะวิทยาศาสตร์นะคะถ้าเข้าที่เว็บไซต์โดยตรงเนี่ยก็จะมีเว็บไซต์ของงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2566 อยู่ในหน้าเว็บไซต์คณะวิทยาศาสตร์เลยค่ะแล้วก็มี Facebook ของคณะวิทยาศาสตร์นะคะเข้า Google แล้วก็ search สัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งภูมิภาคมข.ก็จะเจอค่ะแล้วก็เข้าดูรายละเอียดของการเที่ยวชมงานได้ค่ะ